ครับสวัสดีครับนี่จะใช่ไหมครับอันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้าน SAMSUNG Inverter Smart นะครับมีปัญหาลูกค้าแจ้ง เปิดใช้งานประมาณ สิบ นาทีคอยล์ร้อนตัดนะครับตัดดับนะครับ
แต่
แต่คอยล์เย็นก็ยังยัง
ยังหมุนอยู่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆลดน้อยลง
หมุนอยู่ อ่าค่อยๆก็คือปรับ speed ลมลงพูดง่ายๆ
อ่ามันก็ลมมันก็คือเหมือนเดิมตอนเย็นมัน
ใช่ใช่แต่ความเย็นจะลดลงอยู่แล้วเพราะมันตัดนะครับโอเค มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ รอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ Samsung นะฮะ Smart แล้วก็รุ่น เอ่อรุ่นนี้นะครับ เอ่อ เอ เอ็น วี นะครับหนึ่งสาม ยู พี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ โอเคอ่ะวานเปิดเบเกอร์เปิดแอร์เลยครับ
เปิด เปิดเบรกเกอร์เปิดแอร์ด้วยป่ะ
อ่าอ่าเปิดเปิดเบเกอร์กันได้ครับ ช่างเช็คก่อน อ๋อ เปิดเบเกอร์แล้วใช่ไหมครับ
เปิดยัง
โอเคเปิดแล้วนะครับโอเคเปิดเบเกอร์แล้วไฟยังไม่จ่ายต้องรอบอร์ดคอยล์เย็น on อ่าเปิดแอร์เลยครับ
เปิดแอร์ด้วย
เดี๋ยววัดด้วยเช็คแอมก่อน โอเคไฟยังไม่มานะฮะ อ่าไฟนี่มีแล้วเนี่ย N อันนี้มีไฟสวิงนะครับ เดี๋ยววัดดูไฟกันสวิงเท่าไหร่ อ่า ออนหรือยัง
เปิดแล้วใช่ไหม
กระแสขึ้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า เดี๋ยววัดเทียบ N วัดเทียบ N อันนี้นะสวิงนะครับ เอ ซี นะครับ ร้อยสี่สิบ เจ็ดสิบห้า สี่สิบสี่ สามสาม โอเคก็คือสื่อสารได้ รอหน่วงสามนาที ไฟเข้านะ
อ่าทำงานแล้ว
อ่าตอนนี้ไฟนี่มาแล้วนะ สองร้อย สองร้อยยี่สิบหกโวลต์นะครับไฟ เอ ซี ไฟ power นะครับ ตอนนี้ทำงานแล้วนะครับ ดูไฟสื่อสารเท่าไหร่นะครับ ก็เท่าเดิมนะครับ ร้อยยี่สิบ สี่สิบเจ็ดโอเค พัดลมหมุนนะฮะกระแส เอ่อเริ่มทำงานที่สองตอนนี้ขึ้นมาที่สองแอมป์แล้ว สองแอมป์สเปคเท่าไหร่สเปคสี่ สี่จุด สี่จุดแปดแอมป์นะครับ สามหนึ่ง ตอนนี้ยังอยู่ที่ สองจุด เจ็ดหก นะครับ กำลัง speed ความถี่อยู่ สาม สามจุดสี่ สามจุดห้า นะครับตอนนี้ ใส่แอมป์เพิ่มเรื่อยๆอยู่ น้ำยาก็ อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ อ้าวตัดแล้วนี่ครับ
อืมมาตัดเอง
โอ้ยไม่ถึงห้านาทีครับ
ผมไม่ใช่พอผมประมาณ
อืม
ผมประมาณ
ไม่ถึงห้านาทีตัดนะครับไม่ถึงไม่ถึงสิบนะครับตัดแล้ว นี่หยุดการทำงานแล้วนะครับ
อืม
speed ต่อไม่ได้นะครับ อืม แต่พัดลมยังหมุนนี่
พัดลมไหนหมุน
ไม่ใช่พัดลมคอยล์ร้อนยังหมุนนะครับ คอมตัดไปแล้วนะครับกระแส
คอมตัดเลยนะ
ใช่คอมตัดครับแต่พัดลมยังหมุน กระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสอง ครับ ตัวนี้กี่ปีแล้วครับ
กี่ปีแล้วเนี่ยตัวนี้ โม
คอม
ได้ พี่ต้องดูเครื่องดิแปะไว้ที่เครื่อง
อ๋อดับแล้วครับ
แปะที่เครื่องไหน
โอเคตัดแล้วก็ดับ
แปะที่เครื่องไหน
แปะที่เครื่อง
ไปดูให้หน่อย
โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร น่าจะห้าปีขึ้นแหละ เกินห้าปีเนาะเจ็ดประมาณไม่เกินเจ็ดเนาะ อ๋อนี่นี่ ปีสองพันสิบเอ็ดนะครับ ปีนี้สองพัน โอ้
สองพันสิบเอ็ดนี่มันของไอ้ถ้าอันอันนั้นมันของตัวรุ่นนี้ขึ้นมามั้ง
อะไร ใช่ใช่
ไอ้ไอ้ที่ซื้อเนี่ยมันอาจจะหลังเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูให้
ใช่อาจอาจจะหลังปีอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเครู้ว่าผลิตประมาณปีสองพันสิบเอ็ดนะฮะ โอเคครับตอนนี้มาดูที่คอยล์เย็นนะครับ อืมไฟก็ไม่มีกระพริบอะไรนะครับ ทำงานดีนะครับเดี๋ยวต้องเช็คโค้ดที่รีโมทดู อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ต้องแกะฝาโทรเช็คบริษัทนะครับว่า เอ่ออาจจะมีปัญหาที่ ตรงคอยล์ร้อนนะครับตอนนี้มันปิดไว้นานแล้วก็เอ่อ ไม่มีหลอดไฟกระพริบอะไรนะครับ แต่วัดไฟสื่อสารก็ยัง ยังใช้งานได้อยู่บอกว่าไม่เกี่ยวกับสื่อสารนะครับ แล้วก็หลอด แอล อี ดี ด้านหน้าไม่มีกระพริบนะครับ ก็เลย ไม่เกี่ยวกับสื่อสาร บอร์ดนะครับโอเคนี่วานเฮียปิด ปิดเบรกเกอร์แล้วก็สักพักก็เปิดใหม่ครับ จะได้เห็น ให้ดูว่ามันมีโค้ดกระพริบอะไรบ้างนะหลอด ตอนนี้มันไม่มีกระพริบอะไรเลย โอเคอ่ะเปิดใหม่ละอ๋อจะมีไฟโชว์ตรงนี้นะฮะ เปิดใหม่ แดงทำงานเขียวทำงานนะฮะ แดงเขียว เขียวกระพริบนะครับแต่บางทีมองข้างๆจะเป็นเหมือนเหลืองนะครับ อยู่ข้างสีแดงนะเลยออกเหลืองๆตรงไฟ แอล อี ดี นะครับจริงๆเป็นหลอดแดงเขียวนะครับ ถ้าเวลามองบางทีมันกระพริบจะจะชนกับสีแดงชนกับ เขียวกลายเป็นเหลืองนะครับ รอแป๊บหนึ่ง อ่ะใช่ไหมก็เตรียมวัดไฟตรง คอมเพรสเซอร์นะครับว่าออกกี่โวลต์นะครับตรงนี้ ตรงมอเตอร์นี่นะ ตรงไอ้ซ็อกเก็ตต่อแรงไฟ จะดูไฟ เอ ซี ออกเท่าไหร่นะฮะของอินเวอร์เตอร์ ออกกี่โวลต์แต่ดูดูแล้วมัน ตอน speed กำลังอ่ะ จะอัดขึ้นที่ให้ให้แอมป์สูงๆอ่ะนะ ให้ขึ้นสักห้าแอมป์เนี่ยมันไปไม่ไหวนะครับดูดูแล้ว หรือว่ามันตันในระบบ รอดูอย่างเดียว อ่ะคราวนี้ เอ่อตัดดับเลยครับไม่ทำงานแล้ว คราวนี้ไม่ทำงานเลย ไม่ทำงานเลยรอบนี้ หนักกว่าเดิมอีก อะไรมาเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวรอบนี้จะลองถอดซ็อกเก็ตนะครับ เดี๋ยววานเฮียปิดเบรกเกอร์อีกทีครับปิดไว้นานหน่อยครับ
อ่า
คราวนี้ปิด
อันนี้ข้างหลังมันจะมีโค้ดอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อไม่เกี่ยวไอ้นี่เป็นไอ้ไดแกรมวงจรเฉยครับ ตอนนี้อยากรู้ว่ามันเป็นที่อะไร แต่อาการช่างแมว อาการเหมือนคอมเพรสเซอร์ อ่ะตอนนี้ลอยสายคอมเพรสเซอร์ออกนะครับ วัดโอห์มอยู่นิดนึงนะครับ สองจุดห้า โอห์มนะครับ แดงเหลืองนะครับ วัดด้วยมิเตอร์ดิจิตอลนะครับ สองจุดห้า เอ้ย สองจุดสี่ โอห์ม ย้ายสาย แดงน้ำเงิน สองจุดห้า โอห์มนะครับ สองจุดสี่ สองจุดห้า โอห์มนะเท่ากัน โอเค เดี๋ยวลองลอยคอมเพรสเซอร์ออกอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองวัด ไฟ ดูซิจะตัดยังไหม โอเค ดูซิว่าจะจ่ายออกไหมนะ โอ้เสียบยากแป๊บนึง โอเคครับ ทีนี้วัดตรงนี้นะ ลอยซ็อกเก็ตคอมเพรสเซอร์ออกนะครับ ดูซิทำงานไหมไหม ตอนนี้ล่าสุดนี้รู้สึกตัดเลยนะครับ ตอนแรกๆทำงานอยู่แป๊บหนึ่งอยู่เลย โอเค ดูว่าบอร์ดมีปัญหา โอเค เปิดแล้วครับ ไฟแดงขึ้นนะครับ เขียวขึ้น on นะครับ รีเลย์ on รีเลย์ดังปุ๊บ กระพริบนะครับ ไฟ เอ ซี ตรงนี้อ๋อ มีกระเพื่อมขึ้นมาหน่อยตอนที่ on สองโวลต์ สามโวลต์ นี่ยัง on อยู่นะครับ เขียวกระพริบอยู่ ครับ ไม่ได้ไงต้องถอดบอร์ดมาดูหน่อย ยังไม่จ่ายนะครับ พัดลมก็ไม่หมุนนะครับ เมื่อกี้พัดลมก็ไม่หมุน ตัดไปเลยนะครับ ไม่ตัด ลืมจับกระแส กระแสศูนย์จุด จุดศูนย์ห้านะกระแส ศูนย์จุดศูนย์ห้า จะเทียบเลย ระหว่างโวลต์กับกระแส ศูนย์จุดห้า แอมป์ ออกมาเก้าโวลต์ตัดไปแล้ว ไม่ทำงานเลย เหมือนเดิมนะครับ ไม่จ่ายออก โอเควันเฮียปิดเบรกเกอร์ครับ เดี๋ยวรื้อบอร์ดมาวัดดูหน่อย โอเคครับ ติดตามตอนต่อไปครับ ขอรื้อดูก่อน